ร้าน Khao คือร้านอาหารไทยนะคะแบบดั้งเดิมความหมายของแบบดั้งเดิมของเราเนี่ยคือเราไม่ได้ขายอาหารแนวฟิวชั่นอาหารดั้งเดิมของร้านเนี่ยหลักๆเนี่ยเราแบ่งเป็น2อย่างอย่างแรกเนี่ยคือเป็น à la carte อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ chef's table à la carte เนี่ยคือส่วนที่เราอยากให้ครอบครัวเนี่ยพากันมาทานได้คือมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณพ่อจนถึงรุ่นหลานสามารถเดินเข้ามานั่งทานข้าวเป็นสำรับเดียวกันได้ส่วนที่เป็น chef's table ของที่ร้านเนี่ยเราก็มีเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะบอกลูกค้าว่า chef's table เนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่อาจจะเพื่อความสะดวกของลูกค้าเวลามากินเป็น business หรือว่าอยากกินอะไรที่พิเศษขึ้นมาในแง่ของตัววัตถุดิบที่นำมาทำถ้าคนไทยนึกถึงอาหารไทยในร้านอาหารไทยเดินเข้ามาเนี่ยนึกอยากกินอะไรจะต้องได้กินความหมายคืออย่างเมนูเดี๋ยวนี้ที่บางคนเนี่ย หาทานได้ยากละทั้งๆที่เป็นเมนูที่ทุกคนคุ้นเคยเช่นน้ำพริกกะปิเนี่ยถ้าเข้าร้านอาหารตอนนี้อาจจะหายากไม่ค่อยมีที่ไหนเขาทำขายถูกไหมคะแต่ว่ามาร้านข้าวเนี่ยยังได้ทานรุ่นคุณพ่อคุณแม่อาจจะอยากทานทอดมันอยากทานอะไร แกงเขียวหวานก็มีสำหรับรุ่นพ่อรุ่นแม่คือหลักๆเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคือคนทั้งครอบครัวเนี่ยสามารถใช้เวลาด้วยกันกับมื้ออาหารที่อยู่กับเราได้ วันนี้เมนูที่เรานำมานะคะเป็นแกงฮังเลค่ะแกงฮังเลเนี่ยจริงๆเป็นแกงของทางเหนือภาคเหนือของไทยนะคะเป็นอาหารที่ได้รับอิทธิพลมาจากทางพม่าคือทางล้านนาของภาคเหนือของไทยเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเราโดยปกครองโดยพม่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับอารยธรรมเข้ามาคือทั้งในแง่สถาปัตยกรรมการก่อสร้างและก็อาหารในบางจานซึ่งอาจจะเป็นอะไรที่สืบต่อกันรุ่นสู่รุ่นทานและถูกปากก็เลยเป็นการสืบทอดต่อมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ เชฟเต้ยนะครับวันนี้จะมาสอนการทำอาหารนะครับก็คือแกงฮังเลนะครับแกงฮังเลเป็นแกงของทางเหนือของไทยนะครับซึ่งก็มีส่วนของทาง ประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาด้วยนะครับในเรื่องของ ingredient หรือว่าส่วนประกอบของอาหารนะครับวันนี้เราจะทำฮังเลหมู3ชั้นนะครับก่อนอื่นเลยเรามาดูที่หมู3ชั้นกันก่อนหมู3ชั้นจะต้องเป็นชั้นสวยแบบนี้นะครับไขมันไม่หนามากนะครับเนื้อหมูเป็นสีชมพูหนังของหมูจะต้องเป็นสีชมพูดูสดแบบนี้นะครับด้านหลังนี้พังผืดไม่มีนะครับต้องเอาออกให้หมดหมูจะต้องสวยแบบนี้ทำไมถึงหมูต้องสวยเพราะว่าถ้าหมูมันหนาชั้นมันหนาเกินไปจะทำให้เลี่ยนนะครับทานไม่อร่อยนะครับถึงเวลาสุกแล้วเนี่ย เนื้อเขาจะแยกชั้นกันออกมาแล้วมันดูไม่สวยนะครับทีนี้มีหมูแล้วเรามาดู ingredient ตัวอื่นนะครับเครื่องปรุงตัวอื่นก็จะมีกระเทียมดองนะครับมีน้ำตาลโตนดมีน้ำตาลอ้อยหรือว่าน้ำตาลทรายแดงมีผงฮังเลนะครับมีหอมแดงกระเทียมน้ำส้มมะขามก็คือมะขามเปียกนั่นแหละแล้วก็น้ำปลา แล้วก็มีขิงนะครับสำหรับซอยใส่นะครับพริกแกงฮังเลนะครับซึ่ง ตำไว้แล้วนะครับในส่วนผสมของพริกแกงฮังเลก็มีพริกแห้งนะครับพริกแห้งบางช้างเม็ดใหญ่นะครับแช่น้ำให้เขานุ่มก่อนนะครับแล้วก็มีตะไคร้ข่าหอมแดงมีกะปินะครับแล้วก็มีเกลือนิดหน่อยนะครับเพื่อให้คงรสชาติของเขานะครับของพริกของอะไรเขาจะดึง flavor ออกมาตำให้ไม่ต้องถึงกับละเอียดยิบเหมือนเครื่องเลยนะครับเพราะว่าเราตำมือนะครับทีนี้ก็จะต้องมีน้ำซุปสำหรับเพิ่มความอร่อยนะครับเราก็ต้องมีน้ำกระดูกหมูทีนี้เรามาดูการหั่นหมูกันก่อนการหั่นหมูเนี่ยก็จะต้องมีวิธีการในการหั่นหมูให้พอดีคำนะครับ อย่าเล็กมากอย่าใหญ่มากจนเกินไปนะครับแบ่งเข้ามาเป็น2ส่วนอย่างนี้ก่อนนะครับชิ้นนี้ประมาณครึ่งกิโลนะครับแล้วก็มาหั่นทางนี้การหั่นจากทางเนื้อลงไปเพราะว่ามันจะทำให้หั่นง่ายถ้าหั่นจากทางหนังลงไปเนี่ยก็จะทำให้หั่นยากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการกดทำให้ไม่ได้สัดส่วนนะครับ เมื่อหมูหั่นเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็มาสู่ขั้นตอนการหมักหมูนะครับก็จะมีพริกแกงฮังเลที่ตำไว้แล้วนะครับต่อ200กรัมเนี่ยผมใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะอันนี้ตกแล้วประมาณ500กรัมนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ4ช้อนครึ่งนะครับ ทีนี้ มีผงฮังเล มีขั้นตอนการหมักเนี่ย ต้องมีน้ำมันนิดนึงนะครับมีน้ำมันเพื่อช่วยในการแอบซอบเครื่องเทศต่างๆเข้าไปในเนื้อหมูนะครับแล้วมันจะทำให้ความนุ่มมากขึ้นนะครับหมักไว้นี่ก็ทิ้งไว้ประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อให้เขามีรสชาติมีเครื่องเทศมีอะไรเข้าไปอยู่ซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อหมูนะครับเมนูนี้นะครับผมใช้หมู500 กรัม สำหรับ2ท่านรับประทานนะครับหมูวัน250 กรัมเวลาเสิร์ฟแล้วเนี่ยก็จะเหลือประมาณแค่200 กรัมพอดีสำหรับ2คนทานหรือว่า3คนทานนะครับโอเคได้ที่แล้วเราก็หมักไว้ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาผัดกันนะครับเรามาดูขั้นตอนการทำอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือการหมักเฉยๆนะครับและเดี๋ยวเชฟกลับมาผัดให้ดูอีกทีหนึ่งครับ เมื่อเราหมักหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทีนี้ก็สู่ขั้นตอนการ หั่นขิงนะครับแล้วก็หอมแดงกระเทียมเราก็มาดูเป็นกระเทียมจีนเราจะมีทั้งเม็ดใหญ่เม็ดเล็กไม่เท่ากันนะครับมันก็อยู่ง่ายๆเราก็ทำด้วยกันที่ว่าเราทำให้มันเท่ากันนะครับเหตุผลของการที่ว่าทำไมต้องให้เท่ากันเพราะว่าเวลาเขาสุกเขาจะได้สุกเท่าๆกันนะครับหอมแดงก็เหมือนกันนะครับหอมแดงไทยเป็นหอมแดงเม็ดเล็กแบบนี้นะครับตัดส่วนที่ไม่สวยออกไปก่อนนะครับแล้วก็ผ่า ดูเม็ดเล็กก็แค่ผ่าครึ่งนะครับส่วนขิงเราก็มาทำเป็นเส้นนะครับทำเป็นเส้น ทีนี้เราได้ของพวกนี้เรียบร้อยแล้ว พักไว้นะครับทีนี้เราก็เอาหมูที่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมาผัดเปิดไฟนะครับไฟไม่ต้องแรงมากนะครับไปอ่อนๆไปเรื่อยๆเอาหมูที่หมักเรียบร้อยแล้วนะครับลงไปเลยลงไปผัด น้ำมันไม่ต้องใส่นะครับหมูสามชั้นมันเขามีมันอยู่แล้วไฟอ่อนไปเรื่อยๆเลยครับ ค่อยๆผัดค่อยๆคลุกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้ำมันหมูเขาจะค่อยๆออกมานะครับนี่หอมแล้ว กลิ่นขึ้นมาเลยนะครับกลิ่นขึ้นมาพริกแกงที่เราตำไว้นะครับพอผัดปุ๊บหอมแล้วดีแล้วเราค่อยๆทยอยใส่น้ำซุปนะครับสำหรับการที่เราค่อยๆใส่น้ำซุปเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการดึง flavor เป็นการดึง flavor ของทั้งหมูนะครับแล้วก็ทั้งของทั้งพริกแกงเครื่องแกงทั้งหมดจะสังเกตว่าเวลาน้ำลงไปปุ๊บควันจะขึ้นพร้อมกับกลิ่นหอมของพริกแกงนะครับแล้วก็ของตัวเนื้อสัตว์นั้นๆด้วย พอเราเพิ่มไฟขึ้นมาสัก อีก2ขีดปุ๊บไฟจะเริ่มแรงขึ้นนิดนึงนะครับทีนี้เราก็จะใส่น้ำซุปเพิ่มพอน้ำซุปลงไปปุ๊บเนี่ย flavor เขาก็จะขึ้นมากลิ่นก็จะตามมานะครับ เราดึง flavor อย่างเงี้ย 3-4 ครั้งนะครับเพื่อให้กลิ่นและรสชาติเขาขึ้นมาจริงๆเลยเดี๋ยวเรารอให้แห้งอีกรอบหนึ่งแล้วเราดึงอีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะปล่อยให้เขา slow cooking ไปเรื่อยๆอยู่ในกระทะนะครับ หอมนะครับหอมกลิ่นพริกแกงหอมเริ่มจะแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราดึง flavor อีกรอบนึงจะเป็นเขียวหวานจะเป็นมัสมั่นจะเป็นอะไรอยู่ที่การดึง flavor ขึ้นมาให้ได้นะครับโอเคนี่เราดึงมา4รอบแล้วนะครับทีนี้ หอมแดงกระเทียมนะครับทุกอย่างใส่นะครับ เราก็จะใส่น้ำซุปให้พอดีกับเนื้อนะครับ เพิ่มไฟขึ้นมานิดนึงให้เขาเดือดเร็วขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา slow cook อีกทีนึง สำหรับแกงฮังเลนะครับก็จะมีเคล็ดลับซึ่งไม่ยากเย็นอะไรเลยนะครับในระหว่างที่เราเคี่ยวน้ำเนี่ยน้ำสต๊อกเนี่ยซึ่งเราทำมาจากหมูนะครับเวลาเขาขึ้นมามีฟองเนี่ยเราก็พยายามตักนะครับตักทิ้งไปนะครับสักพักหนึ่งเขาก็จะหายไปแล้วก็จะเริ่มแตกมันนะครับเราก็ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงนะครับแล้วพอเขางวดได้ที่แล้วเนี่ยเราจะเริ่มมาปรุงรสกันนะครับในการปรุงรสชาติเนี่ยของแกงฮังเลเนี่ยก็จะมีรสชาติเผ็ดนิดๆนะครับจากพริกแกงอยู่แล้วนะครับถ้าคนไทยชอบเผ็ดมากก็เติมสามารถเพิ่มพริกได้นะครับส่วนรสชาติอื่นนั่นก็คือ1มีเค็มมาก่อนนะครับ1เค็มแล้วตามมาด้วยเปรี้ยวนะครับแล้วก็หวานปลายก็ขึ้นอยู่กับลิ้นของคนทานด้วยนะครับว่าบางคนอาจจะชอบหวานมากก็อาจจะเป็น เค็มมาก่อนตามด้วยหวานนะครับแล้วค่อยมาเปรี้ยวตามนะครับแต่สำหรับแกงฮังเลจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่หวานมากนะครับหวานจะอยู่อันดับ3นะครับทีนี้เริ่มงวดได้ที่แล้วนะครับเราก็จะปรุงรสชาติกันแล้วนะครับเริ่มต้นด้วยที่มีน้ำปลานะครับน้ำปลา น้ำตาลเนี่ยเราใช้น้ำตาลโตนดนะครับน้ำตาลโตนด1ช้อนนะครับตามด้วยน้ำตาลอ้อยนะครับน้ำตาลอ้อยอีก1ช้อนทีนี้เป็นน้ำมะขามเปียกน้ำอุ่นแล้วก็แช่อยู่ในน้ำมะขามเปียกแล้วก็มาคั้นเอานะครับทีนี้เราก็คนให้เข้ากันเขาให้เข้าได้ที่นะครับแล้วก็ดูนะครับมันจะเป็นแกงขลุกขลิกนะครับไม่ใช่ไปแกงแบบเป็นน้ำโจ๊กน้ำใสอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับทีนี้เคล็ดลับของฮังเล นะครับที่เราจะใช้กันบ่อยๆเลยเนี่ยก็คือซีอิ๊วทำให้สีสันเขาดีขึ้นนะครับแล้วก็จะดูสวยขึ้นทันทีเลย เห็นไหมครับเข้มขึ้นมาหล่อขึ้นเลย อีกอย่างหนึ่งกระเทียมดองนะครับจะเป็นกระเทียมโทนก็ได้นะครับหรือจะเป็นกระเทียมลูกใหญ่ก็ได้นะครับกระเทียมดองทำให้รสชาติของฮังเลเนี่ยดีขึ้นนะครับเพราะกระเทียมดองมีรสชาติเปรี้ยวหวานแล้วมันทำให้ไปตัดเลี่ยนกับหมูสามชั้นได้ดี เดี๋ยวงวดอีกสักนิดนึงนะครับเราก็จะเอาขึ้นแล้ว เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มาซอยขิงนะครับสำหรับเวลาเราลงจานแล้วมีขิงซอยโรยอยู่ข้างบนหน้านะครับเราโรยหน้าเราต้องเป็นเส้นเล็กๆหน่อยนะครับไม่ใหญ่มาก ทีนี้เราก็จะลงจานละ ขิงนะครับโรยเข้าไปบางคนบอกว่าทานกับขิงเนี่ยเหมือนกับแก้มดีๆนี่เองนะครับตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแกงฮังเลจากเชฟเต้ยนะครับสำหรับ ร้าน Khao ทั้งสองสาขานะครับทั้งเอกมัยและเพลินจิตนะครับก็ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับก็ดูตามขั้นตอนนะครับสำหรับเชฟแล้วมองว่าน่าจะทำตามได้นะครับก็ดูถ้าเกิดมีข้อสงสัยใดๆหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็สามารถติดต่อได้ทางใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ก็สำหรับฮังเลนะคะ ถ้าหลายท่านดูแล้วแล้วก็บอกว่าเอ๊ะวิธีทำมันยุ่งยากเกินไป เกินกว่าจะไปนั่งเคี่ยวเนื้อหมูคนเดียวที่บ้านอะไรเงี้ยก็สามารถมาทานได้ที่ร้าน Khao นะคะ แต่ว่าเนื่องจากเมนูนี้เป็นเมนูที่ทางร้านเนี่ยไม่ได้มีอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าจะมาเนี่ยอยากจะขอให้ลองโทรมาล่วงหน้าสัก 2-3 วัน แล้วก็เราจะเตรียมไว้ให้ ร้าน Khao เนี่ยสามารถมาได้ทั้ง2สาขา ก็คือสาขาเอกมัยซอย10 และก็สาขาเพลินจิตที่ซอยต้นสน เวลาเปิดปิดเนี่ยร้าน Khao เนี่ยเราเปิด2รอบนะคะ รอบแรกเนี่ยเปิดเที่ยงถึงบ่าย 2:30 แล้วก็รอบเย็นเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่6โมงจนถึง4ทุ่มค่ะ